机灵的小山羊 แกะน้อยเจ้าปัญญา 小山羊在草原上开心地玩着，碰到一只大灰狼。แกะตัวน้อยกำลังเล่นอย่างมีความสุขบนทุ่งหญ้า บังเอิญเจอหมาป่าตัวร้าย 小山羊说：“亲爱的狼先生，您请答应我一个小小的请求好吗？แกะตัวน้อยพูดว่า คุณหมาป่าที่รัก ขออะไรอย่างหนึ่งก่อนตายได้ไหม 只要能保证我吃到鲜美的羊肉，什么请求我都答应。大灰狼说。ตราบเท่าที่ฉันสามารถแน่ใจว่าฉันกินเนื้อแกะที่อร่อยได้ ฉันจะยอมทำตามทุกคำขอ หมาป่าตัวโตพูด 我想在死前跳一支舞，小山羊说着，解下了脖子上的铃铛，递给大灰狼。ฉันอยากเต้นรำก่อนที่ฉันจะตาย แกะตัวน้อยพูด ปลดกระดิ่งที่คอแล้วยื่นให้หมาป่า 大灰狼想都没想的就接过了铃铛，使劲儿地摇了起来。เพื่อให้เข้ากับจังหวะเต้นรำ หมาป่าตัวใหญ่ก็จับกระดิ่งแล้วเขย่ากระดิ่งอย่างแรง 牧羊人听到铃声，走了过来，看到了大灰狼。不一会儿，大灰狼就被咬死了。คนเลี้ยงแกะได้ยินเสียงกริ่งและมองหา เห็นหมาป่าตัวโต ไม่นานหมาป่าตัวใหญ่ก็ถูกฆ่าตาย 小山羊高兴地回到了羊群中。แกะตัวน้อยก็กลับคืนสู่ฝูงอย่างมีความสุข ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ